ครับสวัสดีครับ อี พี หนึ่งนะครับ ตัวนี้โรบิ้นนะครับ อี ซี ศูนย์ สี่ อี เอ นะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าโรบิ้นหน้าหมูนะครับ ตัวนี้เป็นมือสอง เดิมเดิมนะครับ เครื่องติดได้ปกติ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะครับ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับก้านตัดของเปปโก้นะครับ ก็มาแบบนี้นะฮะ หัวเกียร์อย่างหนานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน ประกับแฮนด์ยกสูงนะครับ แล้วก็หุ้มปลอกตัวนี้นะครับ เป็นปลอกกันรอยนะครับ ใส่ชุดแฮนด์คันเร่งมัลติฟังก์ชัน ล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเรามาดูคลิป ต่อไปนะครับที่เราทำออกมานะฮะ ก็สวยๆใสๆตัวแท้นะครับ ตัวนี้นะครับคาบูแท้มิคุนิคอยไฟแท้อิเคดะนะครับ อันไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆ เดี๋ยวเราจะล้างเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ